เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ Pretty ล้วงเล่ห์ร้ายที่นำทีมโดยนางเอกสาวติช่ากันติชา ประกบไนกี้นิธิดล ถือเป็นการโคจรมาพบกันกับกวางเดอะเฟส ซึ่งงานนี้ทีมนักแสดงและสื่อมวลชนพร้อมชมตอนแรกพร้อมกัน ออกอากาศทุกวันเสาร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
วันนี้ก็ก็ดีใจเนาะแล้วก็ดีใจมากที่ได้ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ได้มาดูเรื่องพริตตี้วันนี้พร้อมกับดาราน้องๆกับนักแสดงทุกๆคนนะครับเพราะ
นักแสดง
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะเพราะคือพริตตี้เนี่ย กว่าจะได้เป็นพริตตี้เนี่ยคือต้องมีความสามารถแล้วก็ต้องต้องสวยใช่ไหมต้องแข่งขันต้องอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเรื่องราวมันน่าสนใจแล้วก็มันน่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็เราก็เลยมาร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับกับคุณเบนเนาะกับ
ค่ะ
นะ
กังปีด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็นี่ก็ก็ชอบนี่นะพอดีเราชอบไปดูรถไปอะไรอยู่แล้วนะครับมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยเราเราก็เออคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีการประกวดพริตตี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของพริตตี้เนี่ยมันน่าสนใจคือแล้วอย่างที่พูดเมื่อกี้คือนอกจากจะความสวยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังต้องความสามารถนะแล้วก็ก็เลยเราก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงก็เลยแบบเอออยากอยากจะดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซีนใหญ่สุดดีกว่า
อ่
อ
นะวันนี้
ายั่
า
เฮีย
งไง
ใช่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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
บอยจาก บีวันก็เข้าไปร่วมอยู่ในซีนที่ประกวดมิสพริตตี้
อ่า
อ่า
ซึ่งจริงๆของจริงมีด้วยและในเรื่องนี้ก็มีด้วย
ครับ
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าเรื่องนี้เก็บทุกบรรยากาศของความเป็นพริตตี้เข้ามาอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
นะตั้งแต่อาชีพการอย่างที่เฮียบอกเนาะการต่อสู้การแข่งขัน
อืม ครับ
ค่ะ
เนาะรวมถึงซีนที่ต้องมีการประกวดระดับประเทศขนาดนี้ก็มีอยู่ในซีนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้สัมผัสเลย
อย่างเรา อย่างเราเป็น
มันมันมันต้องบอกว่ามันก็เซอร์ไพรส์เนาะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องของอาชีพของกลุ่มผู้หญิงที่ต้องมายืน present สินค้าอย่างเงี้ยแล้วพอเรายิ่งเล่นเรายิ่งแบบเฮ้ยอันนี้คือเรื่องจริงเหรอเงี้ยแต่มันคือเรื่องจริง
ได้รู้ในหลาย
ใช่บางทีเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้านี่เป็นละครหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่คือเขียนมาจากเรื่องจริงเลยอย่างเงี้ยคือเขาคัดซีนมาเพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะจริงๆก่อนเขาจะมายืนสวยๆอยู่ด้านหน้าที่ให้เราเห็นเนี่ย
แง่มุม
อืม
เออเขาต้องฝึกขนาดไหนได้ดูเรื่องนี้หมดเลยฮะไนกี้
ไนกี้
ได้พี่โอหวาแล้วก็มีน้องนักแสดงใหม่อย่างน้องม่อนน้อง
ค่ะ
อ่าน้องม่อนอ่า
มาตาแล้วก็เบนใช่
อ่าแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นผลงานแรกเลย จะได้เห็นตัวเองในทีวีแล้วครั้งแรก ไม่ได้เป็นพริตตี้ค่ะ เป็นเพื่อนนางเอกค่ะ คอย support เพื่อนก็จะเห็นความที่แบบเพื่อนนางเอกก็มีเพื่อน support อะไรอย่างนี้ คอยช่วยหลาย ๆ เรื่อง
ค่ะอ่ะ
ก็ในเรื่องนี้ครับก็ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับผมเพราะเล่นเป็นตัวเองครับเป็นเล่นเป็นคนดีเล่นเป็นคนดีวันนี้
ค่ะอ่า
<laughs> ก็เล่นเป็นอ่าหมอพวกหมอคลินิกพวกพวกทำหน้าพวกทำอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ ด้วยบุคลิกของตัวละครจะเป็นแบบ feel อบอุ่นนิดนึงครับผมก็ไม่ยากครับเพราะปกติเป็นคนดีอยู่แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้นะครับดูแล้วน่าสนใจผมว่าน่าน่าจะติดตามแล้วช่องวันเนี่ยคือช่องวันเนี่ยทำละครออกมาค่อนข้างจะแบบดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนติดตามเยอะเลยครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะมีคนรับชมมากมายนะครับครับ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าจะเต็มตั้งแต่ production นัก
ใช่
ใช่
ครับ
แสดงทุก
ร่วมจัดกับได้มีกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลที่จัดงานมอเตอร์โชว์ระดับโลกขนาดนี้แล้วมาเข้าจัดซีรีส์เรื่องแรกด้วยซึ่งแบบ
ครับ ได้ อืม
ฟอร์มแบบไม่ธรรมดาเลยถ้าใครได้ดูเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนนี้ก็คือจะได้เห็นว่าคุณภาพแบบดีมากเหมือนเราแบบได้ดูหนังแบบคุณภาพดีๆ
ครับ
เนาะเรื่องหนึ่งเลยใช่ก็ Pretty ล้วงเลห์ร้ายนะฮะทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มห้าสิบโดยประมาณทางช่องวันนะครับนะฮะก็
ตอนกี่ตอนนะคะ
ทั้งหมดสิบสองตอนวันนี้ก็วันนี้เป็นตอนแรกนะฮะใช่
ค่ะ